ดื่มแบบควบคุมสติไม่อยู่อ่ะฟื้นอีกทีก็ที่โรงพยาบาลนั่นตั้งแต่นั้นมาก็ปฏิญาณตนเลยว่าต้องเลิกให้ได้
คนเราเนี่ยมันต้องอยู่ติดจิตใจตัวเองก่อน ควบคุมตัวเองได้ ก็สามารถทำได้
แต่พี่ก็ดื่มมามันดื่มมาประจำนะเนาะดื่มมาเรื่อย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 มันมีอยู่ครั้งหนึ่งคือควบคุมสติไม่อยู่ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็ไปล้มล้มแล้วก็ไปฟื้นอีกทีก็ที่โรงพยาบาลนั่น 2-3 คืนนะกว่าจะฟื้นอ่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ปฏิญาณตนเลยว่าต้องเลิกให้ได้ก็พยายามลดละเลิกมาก็ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นหลายๆอย่างการงานการทำงานทำการอะไรแล้วก็มันน่าจะเป็นกำลังใจด้วยครับจากทางลูกทางครอบครัวด้วยครับดีที่สุดคือตรวจสุขภาพครับเหมือนโครงการที่เขามาเนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลย
การที่เราสามารถที่จะมีข้อมูลเอนไซม์ตับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนในชุมชนรับรู้ว่าการดื่มสุราที่เขาดื่มนั้นอาจจะมากเกินไป อาจจะทำร้ายร่างกายเขาและส่งผลให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ตับอักเสบ ตับแข็งไขมันแทรกในตับและรวมถึงมะเร็งตับในระยะยาวได้ถ้าเขารับรู้และเกิดความตระหนักรู้เขาจะต้องตัดสินใจ ลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยตัวเอง คือการสร้างความตระหนักรู้และการใส่ใจต่อสุขภาพที่เราคาดหวังก็คือว่ามะเร็งตับตับแข็งหรือผู้พิการจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชนตำบลจังหวัดก็จะลดลงตามในระยะยาวด้วยครับ
จุดเด่นของหมออนามัยก็คือว่ารู้ชุมชนนะครับรู้คนนะครับแล้วก็เรารักษาคนด้วยรักษาโรคนะครับแล้วก็พัฒนาสุขภาพชุมชนด้วยเนี่ยพบว่าที่เรางดเหล้าเข้าพรรษาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็ได้บทเรียนว่ามันแค่ช่วงขณะแต่เราอยากให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงถาวรก็เลยใช้เรื่องของค่าเอนไซม์ตับที่มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ผู้ป่วยเขาจะได้รู้นะครับว่าเอนไซม์ตับของเขาเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็เขาเนี่ยนะครับอาจจะต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าต้องหยุดนะครับหรือว่าจะลดละหรือว่าเลิกไปเลยนะครับเพื่อตัวเขาเองเพื่อลูกหลานเพื่อครอบครัวนะครับเรื่องใหม่นะครับสำหรับชาวบ้านนะครับแล้วก็เขาเชื่อหนึ่งเชื่อหมออยู่แล้วสองแล้วมาเชื่อผลแลบด้วยนะครับมันยิ่งเหมือนกับว่ายิ่งตอกสองครั้งนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจแล้วก็ ต้องปรับแล้วแหละนะครับต้องปรับเพื่อการปรับเปลี่ยนเพื่อสุขภาพของเขานะครับ
เลิกเหล้ามานานกี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ6ครับ 6-7 ปีอะ
6 เลิกขาดเลยไหมพี่ชุมพร
ครับเลิกขาดครับ
เลิกขาดเลย
ครับครับ
อืม
มีอยากอะไรกลับไปอยากอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับแต่ถ้าว่ามีสังสรรค์อะไรเราก็สามารถเข้าไปนั่งร่วมได้แต่ไม่ถึงกับว่ารังเกียจอะไรมากมายเข้าไปนั่งแต่เราก็ดื่มแบบน้ำอัดลมน้ำเปล่าไปนะ
อืมอืม อืม อืม
จริงๆนะครับคนเราเนี่ยมันต้องอยู่ติดจิตใจตัวเองก่อนใช่ไหมครับถ้าจิตใจเราหมายถึงว่าควบคุมตัวเองได้นะก็สามารถทำได้
แม้ว่าในจังหวัดน่านนะครับจะมีประเพณีที่มีการดื่มสุราหลังเลิกงานก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวบุคคลสามารถรับรู้และห่วงใยตับของตัวเองย่อมมีผลต่อการตัดสินใจทำให้เขารักสุขภาพของตัวเองมากขึ้นดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น